บิณฑิกาเศรษฐี ศรัทธาของเรานี่เป็นศรัทธาที่เกิดแล้วไม่มีคำว่าหวั่นไหวในคุณพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าคือพ่อคือแม่คือกูคือบาของข้าพเจ้าไอ้พวกเธอนี่เป็นเทวดาประเภทไหนเลยเหรอหนีจากบ้านกูเดียวนี่เห็นไหมล่ะสัตว์ก็เทวดาเทวดาก็ร้องห่มร้องไห้จูงลูกจูงหลานหนีจากบ้านบิณฑิกาเศรษฐีไปแล้ว ไปหาท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ว่าช่วยผมด้วยเนี่ยบิณฑิกาเศรษฐีไล่ผมออกจากบ้านเอ้ยเธอนั่นแหละนิสัยไม่ดีเป็นเทวดาไม่ดีโน่นไปกราบไอ้มัคคามันเอ้ยไปกราบท้าวสักกะโน่นไปขอโอกาสท้าวสักกะไปแล้วไปกราบท้าวสักกะขอโอกาสท้าวสักกะว่านี่ถูกบิณฑิกาเศรษฐีไล่หนีจากบ้านโอ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่ขอให้ท้าวสักกะนั่นน่ะไปบอกแจ้งกับเศรษฐีด้วยว่าผมขอขมา ผมจะขอขมาบิณฑิกาเศรษฐีแล้วจะ ทำให้รวยเหมือนเดิมที่พูดไปนะพูดไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ท้าวสักกะไม่ยอมอีกโน่นไปกราบพระพุทธเจ้าโน่นนี่ไม่ท้าวสักกะไล่บิณฑิกาไล่เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่บอกว่าให้เลิกนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้เลิกแล้วนึกถึงพุทโธพุทโธนั่นแหละนี่ใครมาบอกหลวงปู่วันนั้นว่าให้เลิกภาวนาพุทโธซะมันผิดทางนั่นแหละใครพูดนั่นให้พวกเธอกลับเนื้อกลับตัวใหม่ด้วยนะไม่งั้นจะจมในมหาอเวจีนรกนะถือว่าประมาทพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่พวกเธอวิปลมปลาดไปหรือเปล่าพิจารณาไตร่ตรองตัวเองด้วยมีสติอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นบ้าเป็นบอไปพิจารณาตัวเองด้วยนั่นเป็นอย่างนั้น นี่ก็ไปกราบพุทธเจ้าที่เทวดากลุ่มนั้นก็พูดเรื่องต่างๆเล่าเรื่องต่างๆพุทธเจ้าฟัง พุทธเจ้าก็ตรัสให้เรียกบิณฑกเศรษฐีเข้าเฝ้าเห็นไหมล่ะนี่เป็นเรื่องอะไรกันมาคุยกันโดยธรรมนะนั่นแหละก็เรื่องอย่างนี้เลยพระเจ้าข้าเรื่องเล่าเรื่องต่างๆให้พระพุทธองค์ทรงทราบพระพุทธองค์ตรัสแก่เทวดาว่าเธอจะทำยังไง โอ้นี่ผมมากราบขอขมาพระพุทธองค์พระเจ้าข้า เพื่อให้บิณฑกเศรษฐีอดโทษให้เห็นไหมล่ะเอาเธออดโทษให้ไอ้เทวดากลุ่มนี้ซะ เขายอมรับผิดตลาดบิณฑกเศรษฐีนี่พระพุทธเจ้าตรัสนะถ้าตระกูลใดก็ตามแม้แต่เทวดาก็ตามถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิให้คว่ำบาตร คว่ำบาตรหมายถึงอย่าเข้าไปช่วยเหลือ ห้ามไปแนะนำพร่ำสอนห้ามไปสอนอัดสอนตามให้เขาด้วย ห้ามไปช่วยเหลือเขาจะเป็นจะตายเรื่องของใครเรื่องของมันนี่เรื่องของเราเขาจะอย่างนี่เป็นอย่างนั้นนี่พุทธเจ้าก็ ตรัสแก่บิณฑิกาเศรษฐีอ้าวให้เป็นมิตรกันซะนี่ บิณฑิกาเศรษฐีก็เลยอดโทษให้พวกเทวดากลุ่มนั้น เทวดากลุ่มนั้นก็เลยไปหาเงิน มาคืน บิณฑิกาเศรษฐีก็เลยรวยเหมือนเขา เข้าใจอย่างตอนนี้นะก็พระพุทธโลดเลิศพระพุทธประเสริฐพระพุทโธบอกว่าไม่ดีไม่ดีได้ยังไงนั่นใครเป็นคนพูดพระพุทโธเลิศประเสริฐพระพุทโธดีเลิศจนประมาณไม่ได้ นี่ก็เห็นไหมล่ะสว่างไสวอยู่ที่ท้องสนามหลวงนั่น ออกจากพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้านั่นก็ออกจากพระพุทโธ ว่าไหมล่ะนี่การกราบการไหว้อยู่ที่ไหนก็ตามขอให้เรามีความเคารพก็เป็นบุญเป็นกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนประมาณไม่ได้ไม่ใช่ว่าอ้าวนี่เราไม่ได้ไปกราบสถานที่ ตรัสรู้สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมและสถานที่เข้าสู่มหาปรินิพพานของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะไม่ได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่าคิดอย่างนั้นลูกคิดผิดนะที่ไหนก็เป็นมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอให้เอาใจนั้นแหละเป็นที่กราบที่ไหว้เป็นที่ระลึกถึงสถานที่มหามงคลนั้นระลึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทโธพุทโธพุทโธก็เลิศก็ประเสริฐนี่ก็เหมือนที่โยมเข้ามาวันนั้นแหละ นี่ก็มาถามเราว่านี่หลวงปู่ภาวนาอะไรเขาว่างั้นเด้อหลวงปู่ภาวนาพุทโธแต่ภาวนาอย่างอื่นนี่มันอยู่ไกลอ่ะมันเป็นอยู่ไกลมากแล้วนะถ้าคำว่าพุทโธพุทโธนี่เหมือนกับมีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจอยู่ตลอดยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำก็จะมีพุทโธพุทโธอย่างนั้นอุ้ยเพราะพุทโธนี่ หยุดภาวนาซะนั่นน่ะอันนี้ภาวนาอย่างอื่นภาวนาพุทโธนี่ยังไม่สามารถถึงมรรคถึงผลได้อ้าว ไหนจะบอกว่าภาวนาพุทโธแล้วไม่ถึงมรรคถึงผลมันบ้าหรือไงนั่นแหละพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ฟังให้มันชัดด้วยนะลูกนะพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธคำเดียวเท่านั้นครอบสามแดนโลกธาตุ ขณะพุทโธพุทโธพุทโธนี่ยังไม่ถึงมรรคถึงผล เวลาตายแล้ว ทุกขติภูมิปิดนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทุกขติภูมิทั้งสี่นี้ปิดประตูไม่รับพุทโธรับไม่ได้เพราะกลัวพระพุทโธมาก แม้นทำบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นร้อยเป็นล้านหรือมากกว่านั้นก็ตามยกเว้นอนันตริยกรรมห้าเมื่อมีพระพุทโธตัวเดียวเข้าในจิตเท่านั้นครอบไปหมดเลยแห่งมหาบุญมหากุศลจะได้รับไหนล่ะขึ้นสู่สุคติภูมิโดยถ่ายเดียวถ่ายเดียวเหมือนกับสุปฏิทิตาเทพบุตร เห็นไหมล่ะทำชั่วตั้งแต่เกิดตั้งแต่จำความได้จนถึงช่วงสิ้นลม นั่นช่วงก่อนที่จะสิ้นใจระลึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทโธพุทโธใต้คาพระพุทโธบาปที่ทำมาที่ว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลี้ยงชีพจนเป็นเศรษฐีนั่นทิ้งหมดเลยเห็นไหมล่ะเกิดในเทวโลกสว่างไสวด้วยพระพุทโธพระพุทโธนี่คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้สว่างไสวครอบสามแดนโลกธาตุทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกเห็นไหมล่ะนั่นมาพิจารณาดูที่และภาวนาพุทโธแล้ว ไอ้ก็ได้บอกว่าภาวนาพุทโธแล้วไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ใครเป็นคนพูดพวกอปีคนไหนเป็นคนพูดถือศาสนาไหนล่ะหลวงปู่ก็จะถามเลยนั่นคิดใหม่ซะ นั่นประพฤติปฏิบัติใหม่ซะ ไม่ต้องกราบสิ่งอื่นไม่ต้องคิดถึงสิ่งอื่นหรอกลูกนี่ลูกปู่พูดให้ฟังอย่างโจ่งแจ้งเลยนะพระพุทโธคำเดียวก็ครอบโลกครอบจักรวาล พุทโธเท่านั้นเลิศพุทโธเท่านั้นประเสริฐนี่ลูกขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยถ้าจะไปภาวนาอย่างอื่นเอาทิ้งท่านั่นน่ะไปภาวนาทำไมเราเป็นศาสนาพุทธระลึกถึงพระพุทโธไม่ได้แล้วเราจะเป็นชาวพุทธได้ยังไงนี่แล้วพวกก็จะถามคืนนะเดี๋ยวจะบอกว่าพุทโธไม่ใช่มรรคไม่ใช่ผลโอ้ยก็พุทโธนั่นแหละที่เลิศที่ประเสริฐที่สุดในมรรคในผล อนุสติ10ฟังให้มันชัดด้วยสิลูกเนี่ยอนุสติ10ยังมีพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆอยู่ในนั้นเห็นไหมล่ะไม่ได้บอกว่าไม่ได้มีพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆนี่เนี่ยลูกเอาอะไรภาวนาให้พิจารณาดูตัวเองนั่นมันวิปลมวิปลาสไปมันเป็นบ้าไปหรือเปล่านี่เราเป็นศาสนาพุทธถ้าไม่ได้ลึกถึงพระพุทธเจ้าจะลึกถึงอะไร นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะพระพุทโธคำเดียวเท่านั้นเลิศประเสริฐครอบสามแดนโลกธาตุจนประมาณไม่ได้หลวงปู่ตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสหลวงปู่ไม่ได้ลึกถึงกรรมฐานสิ่งไหนเลยกรรมฐานบทบาทใดเลยมีแต่พระพุทโธพระพุทโธตลอดตลอดแนบเข้ากับมรณสตินั่นเห็นไหมล่ะนั่นเลิศประเสริฐที่สุดที่ก้อนดิ่งเข้าไปดิ่งเข้าไปรวมเข้าไปรวมเข้าไปเกิดความสลดสังเวชเพราะระลึกถึงมรณสติควบเข้ากับพระพุทโธอยู่ตลอดตลอดจนจิตรวมใหญ่ เห็นไหมล่ะ โลกธาตุนี้ดับ ไม่มีที่จะบอกว่าสีสันทางโลกหญิงชายเป็นเปรียบเสมือนภาพขาวดำเห็นไหมล่ะอำนาจอะไรอำนาจพระพุทโธคืออำนาจพระพุทธเจ้า นี่ต้นไม้ที่ว่าเขียวชอุ่มงดงามตามธรรมชาติของผู้มีกิเลสเวลาที่จิตมันรวมใหญ่นี่โอ้ยเป็นเหมือนกับซากต้นไม้ที่ตายอยู่อย่างนี้ไม่มีสีสันใดๆนี่บ้านช่องห้องหอที่บอกว่าทาสีที่สง่างามไปมองดูเหมือนกับซากของบ้านเรือนที่ผุพัง นั่นผู้หญิงผู้ชายก็ตามที่แต่งตัวว่าสวยว่าอย่างนี้พอที่จิตมันรวมใหญ่ปั๊บก็จะมองเห็นเหมือนกับซากผีดิบ เป็นเหมือนกับภาพขาวดำลองดูที่ภาวนามันถึงที่เอาพุทโธมันถึงที่พุทโธเอาให้อยู่ที่อันนี้พวกเธอนี่ภาวนาไม่เป็นเดี๋ยวจะเอาอย่างอื่นเข้ามาในศาสนาพุทธนี้ก็แสดงว่าพวกเธอหลงลูกหลงทาง เห็นไหมเรา